ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรในปี 2564 คนเกิดวันอาทิตย์ความรักไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ อาจจะมีปากเสียงเถียงทะเลาะพูดกัน3คำก็ทะเลาะกันแล้ว คนเกิดวันจันทร์จริงๆความรักดี แต่คุณเองนั่นแหละจะงอแงง้องแงงตามตัวตามเช็คแฟนมากไปหน่อยค่ะ คนเกิดวันอังคารความรักก็ดีอยู่นะคะ เพียงแต่ว่ามันจะลุ่มลุ่มดอนดอนเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย คนเกิดวันพุธมีปากเสียงเถียงทะเลาะกันไม่เว้นแต่ละวัน แต่ก็จะรักใคร่กันดี มีโอกาสมีลูกใหม่ๆด้วยนะคะ คนเกิดวันพฤหัสความรักดีมากทีเดียวค่ะ มีโอกาสจะได้แต่งงานกันเลยล่ะค่ะ คนเกิดวันศุกร์นะคะ ความรักก็ลุ่มลุ่มดอนดอนดีๆเลิกเลิกกันนะคะ แต่ถ้าอยู่ในวัยแก่แล้วความรักก็จะดีกว่าหนุ่มๆสาวๆค่ะ ส่วนคนเกิดวันเสาร์นะคะ ปีนี้คู่ครองคนรักดูแลจิตใจของคุณดีกว่าปีที่ผ่านมาค่ะ มีโอกาสขอแต่งงานกันได้เลยนะคะ